สวัสดีชาวกันย์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 8 มิถุนายนนะคะ คุณได้ราชินีถือดาบ ส่วนเขาเป็น 6 ดาบที่กลับหัวนะคะ ต้องระมัดระวังอารมณ์นะคะ วันนี้เราอาจจะฉุนเฉียวนะคะ หรือว่าใจร้อน อาจจะมีเรื่องอะไรมากระตุ้นอารมณ์เราเป็นไปได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์โดยตรงนะคะ อาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้นะคะ ที่ทำให้เราหงุดหงิด แล้วก็อาจจะทำให้เราแบบมีปากเสียงกับคนรักได้นะคะ คนรักเนี่ยได้ 6 ดาบขึ้นมากับหัวเขาก็ใจร้อนไม่ต่างจากคุณนะคะ ดังนั้นเมย์ก็เลยบอกว่าพยายามหลีกเลี่ยงแล้วกันนะคะ เรื่องการปะทะกันนะระหว่างคุณแล้วก็คนรักในวันนี้ ไม่งั้นเนี่ยจะทะเลาะกันนะคะ แล้วก็จะทำให้ความสัมพันธ์มันมีรอยร้าวนะคะ หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงเนาะ อย่างไรก็ตามมีพลังงาน give your relationship a chance แล้วก็ within the next few months นะคะ ก็อีก 2-3 เดือนน่ะพลังงานความสัมพันธ์มันดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ถ้าช่วงนี้ไม่ค่อยจะสู้ดีก็อดทนหน่อยนะคะ ยังไงคุณสองคนก็ยังไปต่อนะคะ มันยังมีพลังงานของการให้โอกาสกันอยู่นะ